Morning ค่ะ morning morning ทุกคนนะคะ
ตอนแรกก็จะซื้อ มะละกอมา ตำส้มตำ
เปิดมากระเทยทำกับข้าวเลยค่ะคุณผู้ชม วันนี้อาจจะมีความ live action <laughs> มีความแบบ เสียงอื่นเข้านิดนึงนะคะ เพราะว่ากระเทยทำ อาหารอยู่ข้างหลัง ฉากของพี่กับพี่โจ๊กมีสิทธิ์จะเข้าชิงไหม คือเอางี้ดีกว่า มันมีฉากใหม่แล้ว ซีรีส์กูกำลังจะออก นั่นก็คือซีรีส์ที่เล่นกับพี่คริสหอวังและพี่เผือกในช่อง True Vision นะคะ กูบอกเลยว่าอันนี้จะเป็นมีมที่เหี้ยมาก ถ้าตัดอีฉากนั้นออกมา อันนี้คือเหี้ยเลย พอๆกับฉากกับพี่เล่นกับพี่โจ๊กเลย เผลอๆแล้วเลวร้ายกว่านะ พี่มะเขือน่าจะได้ Rising Star มึงกูไม่เคยได้รางวัล กูไม่เคยได้รางวัลอะไรทั้งสิ้นในการเป็นอินฟลูเอนเซอร์มา ไม่เคยได้ชื่อเข้าชิง ไม่เคยอะไรทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งดิฉันคิดว่าดิฉันก็ไม่ได้รู้สึกเหี้ยอะไรหรอกค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วรางวัลมันไม่ได้ define คุณค่าของตัวเรา มันก็คือรางวัลรางวัลหนึ่ง ฉันอะรู้เรื่องนี้มา จนฉันรู้สึกแบบมึง อย่าเอาชีวิตไปผูกกับ รางวัล เลยไม่ได้สนใจ เพราะสุดท้ายเรารู้ตัวเราดี เรารู้ว่าเราเป็นใคร เรารู้ว่าเราทำอะไร แล้วเราจะรู้ว่าตัวตนของเราเนี่ย มันไม่ได้มี รางวัลไหนมาครอบอะไรทั้งนั้น แล้วเราจะเป็นตัวเองได้อย่างแบบเต็มที่ มีคนบอกว่าพี่มะเขือทำงานอะไรอะ่ะ เหมือนพี่มีชีวิตอยู่แล้วพี่ก็ได้ตังค์เฉยๆ เหมือนแค่มีชีวิตแล้วก็ได้ตังค์จากการแค่มีชีวิตอะ่ะ คืออยากจะบอกว่าดิฉันทำงานนะคะ <laughs> ดิฉันทำงานค่ะ ดิฉันเขียนบทนะคะ ดิฉันทำโฆษณาให้กับลูกค้านะคะ tie-in อะไรอย่างเงี้ย ดิฉันเป็นครีเอทีฟนะคะ ในการทำสิ่งนี้นะคะ แล้วเธอคิดว่าฉันมีชีวิตอยู่ยังไงอะเสี่ยเลี้ยงเหรออีดอก มึงดูหน้ากูได้เสี่ยที่ไหนจะมาเลี้ยง ถ้ากูไม่ทำงานเสี่ยไหนจะเลี้ยงก่อน บางทีเราต้องพิจารณาหนังหน้าเรานิดนึงไง บางทีเราอยากได้ผัวรวยเราอยากได้ได้ไม่ผิด แต่เรากลับมาพิจารณาหนังหน้าตัวเองก่อน สมัยก่อนตอนอยู่มหาลัยนะคะ มีคนจะเลี้ยงดิฉันด้วย ฉันก็แบบไม่ได้นะคะทำไมพูดแบบนี้ มันไม่ให้เกียรติกันเลยอะ่ะ เออเขาจะเสนอเงินเขาเอาเงินมาเสนอให้กูเลยอะ่ะแบบ เนี่ย พี่ขอเลี้ยงมะเขือเท่านี้กูแบบโมโหเลยเฮียไม่ได้นะพี่ 13,000มันจะไปพออะไร พี่ฮัลโหล 13,000กินอะไรอ่ะ ก็เลยคิดว่า เราไม่น่าจะใช่ทายเสี่ยเลี้ยงแหละ <laughs> ถ้าทำงานอาจจะได้ตังค์เยอะกว่า <laughs> นี่ค่ะ นี่แล้วช่วงนี้อินฟลูเอนเซอร์มีแต่ข่าว มึงอวสานเลยไหมอะยังไง เพราะว่ามีแต่ข่าวไม่หยุด มันส่งไม้ต่อเป็นทอดทอดทอดกันอะ มึง get ปะคนต่อไปอาจเป็นเราเพราะไม่ให้ลูกน้องลาหนึ่งวัน <laughs> <laughs> ทำคอนเทนต์เหมือนรู้ล่วงหน้าอ๋อไอคอน <laughs> เมื่อ อีคอนเทนต์ไอ้นี่ใช่ไหมโกงใช่ไหมทุกคนถามว่ากูมีญาณหยั่งรู้อะไรหรือเปล่างงมากเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจทำมันตลกก็เลยคิดแล้วก็ทำแล้วก็ไม่รู้ว่า มันจะมีข่าวอะไรอย่างงี้ไง มึงเก็ตป่ะแล้วทุกคนก็เอาคลิปกูไปลง <laughs> อินฟูเต้นบนรถนะคะ ฉ่ำอินฟูกินเล็กคูกนะคะอินฟูไม่ลินกุลลมหนุ่มนะคะ ฉ่ำแต่ละอย่างนะคะดิฉันเริ่มรู้สึกแบบเอ๊ะนี่คือสัญญาณการอวสานอินฟลูเอนเซอร์หรือเปล่าซึ่งดิฉันรู้สึกว่าอินฟลูเอนเซอร์ที่เขาไม่ได้อาจจะไม่ได้ดังเวอร์วังอะไรมากมายเนี่ยแต่เขาใช้ชีวิตในแบบปกติอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ catch สายตาคนได้เท่ากับอินฟลูเอนเซอร์ที่ทำอะไรห่ามๆที่ทำอะไรแบบบ้าๆซึ่งฉันอาจจะอยู่ใน category นั้นก็ได้นะคะซึ่งกูก็เคยเป็นคนที่ห่ามๆบ้าๆเหมือนกันแต่เราห่ามเราบ้าเนี่ยแล้วมึงเอาในช่องเราพอ หมายถึงว่าที่เราทำเนี่ยเอาแค่กลุ่มเราพอเอาแค่คนที่เรารู้จักเอาแค่คนที่มันในสังคมของเรา พอ นะคะบางทีถ้าเราไปวุ่นวายกับสังคมอื่นคนอื่น ต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรากลายเป็น คนบ้าคือวันหนึ่งถ้าเราทำเหี้ยไว้อะวันหนึ่งมันอาจจะออกมาซึ่งตอนเนี้ยกูกลัวแล้วนะอีดอก <laughs> รู้จักช่องนี้เพราะคอนเทนต์เสียครับ กูเข้าใจมึง กูเข้าใจเพราะในวันหนึ่งในจุดหนึ่งกูก็ต้องหยุดเล่นมันจะรู้สึกได้เองว่าหยุดพอแล้วนะอย่างเงี้ยเก็ตปะหนูเลิกเล่นเรื่องเสียแล้วเก็ตเปล่า นี่พูดเนี่ยฉันไม่ใช่คนดีอะไรหรอกนะแต่ฉันรู้สึกว่าณวันนี้เนี่ยอะไรที่มันสุดโต่งของโลกใบนี้นะโลกใบนี้ไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่มันสุดโต่งสุดขอบตกขอบที่อะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหน เดี๋ยวทุกอย่างมันจะถูกดึงกลับมา balance ในจุดศูนย์กลางที่เดิมค่ะ จะอะไรก็ตาม นะคะไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีด้วยซ้ำเพราะบางทีดีไม่ดีเรากำหนดเองเรามโนกันขึ้นมาเองว่าสิ่งนี้ดีหรือสิ่งนี้ไม่ดีแล้วบางทีอะไรที่มันดีดีมากจนเกินไปดีแบบโหดีทุกคนต้องเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนต้องคิดแบบนี้กลายเป็น ไม่ดีก็ได้ toxic ก็ได้ นะคะขอพิกัดเสื้อได้ไหมคะพิกัดเสื้อที่ไหนนะ
อันเนี้ยเหรอแพลตินัม
ไม่ใช่แพลตินัมค่ะบางอย่างก็แบรนด์บางอย่างก็แพลตินัมแต่ส่วนใหญ่แพลตินัมค่ะ
วันนี้ทั้งตัวเลยนะ
ทั้งตัวแพลตินัม รู้จักใส่ชุดผิด <laughs> บางคนรู้จักดิฉันจากการใส่ชุดผิดนะคะด้านหน้าไปด้านหลังคืออะไรที่มันโป๊ะโป๊ะเออเออนี่คือไม่ใช่คอนเทนต์อะไรทั้งสิ้นนะคะดิฉัน มันเกิดขึ้นจริงนะคะดิฉัน ใช้ชีวิตไม่ใช่ใช้ตามคอนเทนต์แต่ว่ามันใช้ชีวิตแล้วมันเสือกมีคอนเทนต์เฉยๆไม่ได้หาคอนเทนต์ไม่ได้ต้องหาเหี้ยอะไรตลกหรืออะไรเล่นกันที่มัน พยายามหาส่วนใหญ่ที่มันปังๆอ่ะมันมาจากการที่เราเป็นเราอ่ะแล้วเราไม่ได้ตั้งใจวางแผนอ่ะอยู่ดีมันออกมาเองอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแล้วอยู่คุณจะไปต่อยอดอะไรคุณก็ ว่าไปนะคะแต่สุดท้ายอย่างที่บอกว่าเวลาที่เราทำอะไรเวลาที่เราเป็นอินฟูหรือว่าเวลาที่เราลงคลิปแล้ว มันมียอดไลค์ ยอด follow คนดูคนติดตามคนชอบมันก็เลยติดโดพามีนนะคะในการที่เราอยากจะทำให้มันมากกว่านี้ทำให้มันแปลกกว่านี้ทำให้มันแบบไม่เหมือนเดิมสิอะไรอย่างเงี้ยถูกปะและไอ้อันเนี้ยแหละถ้าคุณติดมากเกินไปเนี่ยมันจะทำผลร้ายในภายหลังให้กับตัวเรานะคะบางอย่างเราก็ต้องรู้ว่าอ่ะอันนี้พอละอ่ะอันนี้ยังทำได้อีกอะไรอย่างเงี้ยและส่วนใหญ่ถ้าเกิดมันไปเกี่ยวข้องกับคนอื่น มันก็จะอย่างเงี้ยแหละนะคะถ้าจะบ้า บ้ากับพวกกันเอง นะคะบ้ากับคนในทีมงานเล่นตลกกับคนอันนี้ไป นะคะบางทีพอมันไปเกี่ยวข้องกับคนที่3เนี่ยหรือมันไปอยู่ในสังคมระบบนิเวศอื่นที่มันไม่ใช่ระบบนิเวศเราเนี่ยแล้วเราเป็นตัวของตัวเองซะเหลือเกินเนี่ย บางทีมันจะอย่างที่บอกแหละ เราจะอยู่เนี่ย เราขายคนที่เขาดูเราที่ชอบในความเป็นเราอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าเราอ่านคอมเมนต์หรืออ่านอะไรมากเกินไปแล้วเราชีวิตเราต้องไปอยู่กับสิ่งที่คนอยากให้เราทำมากจนเกินไปหรือเรารู้สึกว่าเขาอยากเห็นอะไรมากจนเกินไปเราจะลืมความรับผิดชอบอะไรบางอย่างหรือสิ่งที่ควรจะทำมากกว่าด้วยการที่เราจะเสิร์ฟชีจะเสิร์ฟอย่างคนไม่พูดกูพูดถึงเรื่องเสียทุกคนอยากฟังกูรู้ว่าถ้ากูทำคนจะชอบแต่กูไม่ได้อยากพูดอ่ะกูก็จะไม่พูด เก็ตปะบางคอนเทนต์ไม่ได้อยากเล่นแล้ว ก็จะไม่ทำค่ะถึงแม้เรารู้ด้วยก็ตามนะว่าบางคอนเทนต์ถ้าเราทำมันจะปังมากมันจะสะใจมันจะจึ้งกับคนบางคนกับกลุ่มบางกลุ่มแน่ๆแต่เราไม่อยากทำเราก็ไม่ทำเราไม่ต้องมานั่งหิวคอนเทนต์ว่าจะต้องทำแบบนี้เพื่อจะได้แบบนั้นเพื่อจะได้ เฟรม แสงหรืออะไรขนาดนั้นบอกก่อนไม่ได้เป็นคนดีเวลากูพูดอะไรอย่างเงี้ยคนจะคิดว่ากูเป็นคนดีและจะมีการคาดหวังว่ามะเขือเนี่ยต้องพูดอะไรดีๆตลอดเวลาแล้วถ้าวันนึงมะเขือไม่ได้พูดอะไรที่คน เชื่อหรือพูดอะไรที่มันแตกต่างไปหรือไม่ได้พูดสิ่งที่เขาอยากได้ยิน คุณจะผิดหวังในตัวดิฉันทันทีคุณจะบอกว่าผิดหวังในตัวพี่มะเขือมากค่ะผิดหวังในตัวคนนู้นผิดหวังในตัวคนนี้ผิดในตัวคนนั้นเพราะอะไรเพราะเราแค่คาดหวังให้เขาพูดในสิ่งที่เราอยากได้ยิน นะคะชีวิตจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นดิฉันไม่ใช่คนดีและอย่ามาคาดหวังอะไรกับกูนะคะบางที engagement ทำให้ influ หน้ามืดชีวิตจริง มันมีเรามีชีวิตจริงกันอยู่เว้ยคุณอะควรสนใจชีวิตจริงมากกว่าสนใจชีวิตบนโลกออนไลน์นะ บนโลกออนไลน์ถามว่ามันมีคนที่ดูเราแล้วมันมีสนุกมันมีคนดูเราแล้วเขา joy มันมีคนดูเราแล้วเขา happy แต่ในวันหนึ่งอ่ะ คุณก็อย่าลืมว่าโลกในชีวิตจริงมันคือโลกที่คุณเห็นอยู่รอบตัวนี้มีคนกี่คนที่อยู่รอบตัวคุณมีครอบครัวคุณนะอันเนี้ยที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่คนบนอินเทอร์เน็ตอันนี้ไม่ได้บอกว่าแฟนคลับเราหรืออะไรนี้ไม่สำคัญสำคัญในเชิงที่แบบอ่ะเราอยู่ด้วยกันเราดูอะไรอย่างนี้มาถูกปะเราก็อยากให้เขา enjoy นั่นแหละแต่สุดท้ายแล้วมึงอย่าลืมโลกแห่งความจริงพีเตอร์บอกพี่ผมจะร้องไห้
จี ต้องสาวมาตามไอจีพี่ว่าชนีเนี่ยมาตาม
วันนี้เขาไม่เรียกด้วยนะหนุ่มใส่ไส้จ้าหนุ่มใส่ไส้เขาไม่
อ๋อพี่เคยเห็นอยู่
ขนมอะไรก็ไม่รู้ไม่กล้ากินหรอก
พูด
ต่อกินได้หรือว่า
สภาพพ่อมึงขายขนมตาลค่ะตอนเด็กๆอ่ะ
ฉันไม่เคยกินฉันเคยกินแต่มะการอง
พ่อมึงค่ะขายขนมตาลป้ามึงขายขนมชั้นน้าที่อยู่ข้างบ้านมึงกูเห็นกวนเปียกปูนอยู่
อี ขนมอะไรฉันไม่กล้ากินเลยขนม
มึงนั่นแหละตัวแดกมึงน่ะสืบเชื้อสายมึงคือชาติตระกูลขนมไทยอีต้องฟังพี่มะเขือทุกเช้าอาเรียขอบคุณมากค่ะ อ่ะแม่มาแนะนำตัวหน่อยคนนี้คือช่างแต่งหน้านะคะที่ชื่อดังมากๆนะคุณหวาน
สวัสดีค่ะ เป็นแม่บ้านค่ะ
ช่างแต่งหน้าชื่อดังเพราะอะไรโดนคดีค่ะ
คดีอะไรคะยักยอกเหรอ
จับไข่ไดแบบค่ะ
บ้าเหรอไม่ใช่นะฉันไม่ได้ทำ
ช่างแต่งหน้าประจำตัวดิฉันยายหวานเนี่ยทำงานดีมากเลยนะฉันจะบอกให้ต้องเท้าความก่อนว่าเราเจอกันที่ไหนนะแม่
ช่วงแนะนำอะไรล่ะ กองโฆษณากองหนึ่ง
กองโฆษณากองหนึ่งตอนนั้นฉันเป็นเอ็กซ์ต้าเล่นบทเป็นคนใช้อยู่
เพราะว่า กองโฆษณาถ่ายกางเกงในผู้ชายเอาจริงๆตอนนั้นถ่ายกางเกงใน
ไม่ต้องบอกเขาก็ได
ผู้ชาย
้
แล้วพี่มะเขือไปเล่นอะไรในโฆษณาเกงใน
แล้วพี่อ่ะ
เล่นเป็นเกงใน
ไม่ใช่แล้วพี่อ่ะไม่ค่อยได้รับงานอะไรอย่างนี้นะส่วนใหญ่อยู่กับผู้หญิงแล้วแบบเป็นครั้งแรกเลยที่แบบอุ้ยได้ใกล้ชิดแบบผู้ชายก็แป๊บหนึ่งสิ
เขาให้พูดถึงหนู โอ้โห
เราไม่ใช่ตัวเมนนะโอ
โอ้ย
้เข็นรถเข็นอยู่ในโรงแรมมึงซีนเดียวจบแล้วก็กลับบ้าน แม่ขอบคุณนะคะเจอกันใหม่แล้วก็นางก็เขียนไดอารี่แบบกระดาษทิชชู่กระดาษทิชชู่นี่นะฉันยังเก็บรูปนางเอาไว้ไม่รู้กี่ปีแล้วเธอกูงงมากรู้เก็บเธอไว้ทำไมดูหน้านางไม่มีพิษมีภัยเธอเห็นไหมเนี่ย
กระดาษทิชชู่ นี่
ไม่มีพิษมีภัยเลยหน้านางเห็นไหมเนี่ยไม่มีพิษมีภัยเห็นไหม
กูเล่นเป็นคนใช้ใช่ปะแล้วปกติเอ็กซ์ต้าเขาจะไม่ได้ถูก treat แบบดีขนาดนั้นอันนี้ไม่ได้บอกทุกกองนะแต่อันนี้เป็นความรู้สึกของเราเฉยๆว่าถ้าเราเป็น extra เราต้องเจียมตัวคือถ้าเราเป็น extra เราต้องเจียมตัวเจียมเนื้อเจียมตัวถูกปะแต่ว่าพอไปกองเนี้ยไอหวานดูแลเราดีมากแต่งหน้าเราตั้งใจมากเพราะปกติเราเป็น extra แล้วเป็นแม่บ้านเป็นคนใช้อะไรอย่างเงี้ยชอบเล่นเป็น feel นี้หน้ากูมันให้ไงเขาก็จะแต่งแค่นี้ปึ๊บ <laughs> เสร็จ <laughs> มันจะไม่แต่งเยอะอ่ะเขาเข้าใจได้เพราะเป็นคนใช้อะไรเงี้ยถูกปะเป็น extra เป็นแม่บ้านแต่ยายหวานโอ้โหอีดอกวาดกูแบบอุ้ยอะ แล้วก็พูดจาดีกับเราดูแลเราดี treat เราเหมือนมนุษย์คนหนึ่งเรารู้สึกเป็นมนุษย์คนหนึ่งเรารู้สึกว่าเราสำคัญเรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าตอนที่เราแต่งหน้ากับพี่หวานทีนี้มันเล่นฉากเดียวกับใช่ไหมแล้วก็เขียนไว้ว่าขอบคุณนะคะพี่ที่พี่เป็นกระเทยแล้วเอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
<laughs> ที่พี่ดูแลหนูอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยจากนั้นนั่นแหละผ่านไปผ่านไปกูก็ไม่ได้เจอเขาทีนี้ก็จะเป็นหายไปนานมากอะไม่ค่อยได้เจอนางแล้วกูก็มาเป็น influ ก็ไอ้เหี้ยเราแต่งเองไม่ไหวแล้วหน้าเราเอาหัวเราไปคิดงานดีกว่าเราให้คนที่เขาเก่งทางด้านการแต่งหน้าเขา take ไอ้ตรงนี้ไปดีกว่าก็เลยนึกถึงว่าใครเป็นคนที่ เป็นช่างแต่งหน้าที่แบบ มีบุญคุณกับเราถ้าพูดตามภาษาไทยตามคนไทยก็คือใครมีบุญคุณกับเราใครเป็นคนดีใจดีกับเราตอนที่เรายังไม่มีตอนที่เราเป็นคนธรรมดาเป็นเอ็กซ์ต้าธรรมดาคือได้เยหวานมานั่นแหละทักเขาไปเขามาแต่งหน้าและเยหวานก็มาแต่งแล้วคืออีดอกนะเป็นคนทำงานเก่งเขาดูแลเขารักงานของเขาใส่ใจทุกรายละเอียดทุกรายละเอียดเลยนะมึงเขาเป็นคนมีมารยาทเขาเป็นคนมีรายละเอียดเขาเป็นคนแบบ
เก็บ detail
ซึ่งอะไรอย่างนี้นะคะฉันก็เลย ติดต่อใช้กันตลอดขอพิกัดช่างแต่งหน้าได้ไหมครับอ่ะแม่พิกัดช่างแต่งหน้า
ลาดพร้าวค่ะพิกัด เอ้าพิกัดอยู่ลาดพร้าวไงคะ ถ้าผลงานอยู่ใน IG เออ
แล้วยายหวานเนี่ยแต่งหน้าคนไปต่างประเทศแต่งหน้าคนรวยๆอะไรอย่างเงี้ยมึงไปดูคลิปที่เขาแต่งหน้าแล้วด่ากูนั่นแหละมึงไปกดนะกูแท็กเขาไว้แล้วหนูต้องเป็นคุณนายเซเลบ
ขายกูอีกแล้ว
ยายตรงฟานไฮโซสิหนูสวยนะลูกนี่แม่ตรงฟานทำนายฉ่ำนะคะใครอยากดูซินแสตรงฟานนะคะชีวิตกูไม่ไปไหนแล้วค่ะกระเทยทอมอยู่แค่นี้
แต่กูไม่เห็นเจอ
มีแค่นี้
คนรอบตัวมึงเป็นเพศ ตรงไม่
ปกติเออ
ไม่มีปกติหรือว่ากูเนี่ยไม่ปกติกูเริ่มคิดแล้วกูไม่ปกติเพราะรอบตัวกูไม่ว่าจะเป็นพนักงานไม่กระเทยก็ทอมไม่ทอมก็ดีไม่ดีก็เกย์แล้วอยู่กันแค่นี้เราอยู่กันแค่นี้เพราะว่า straight เขาไม่คบกับเรา <laughs> ตุกติกไปไหนครับโหตอนนี้ตุกติกกำลังมามากเลยอ่ะเฮ้ย มึงมาแรงไป นะคะ
ขอบคุณค่ะพี่เมย์
แก้วแมวหมดยังครับถามเฉยๆตอนนี้หมดแล้วค่ะ แต่ว่ากำลังออกจากเตามาแล้ว สั่งไปกี่ใบนะน้องต้อง
200
200เหลือกี่ใบ เหลือ75ใบบกมือให้แก้วแมวกูด้วยค่ะ มีจาก product อื่นไหมยกเว้นนอกจากแก้วแมวแก้วแมวซื้อก่อนค่ะอีดอกลองซื้อแก้วแมวก่อนแล้วค่อยถาม product อื่นเนาะวันนี้คุณเลขาโกง กูเป็นคนที่รอเรือกับลอลิงมีปัญหาในการพูดอ่ะ กูเป็นคนที่พูดคำว่าอะไรนะพี่เมย์
รอเรือเป็นรอเรือรอริงเป็นรอริงกรุบ
กรุบกรุบ
กลุบ
กรุบถ้าเป็นภาษาอังกฤษอ่ะคือกูจะพูดไม่รู้เรื่องมึงรับมือกับคนอคติยังไงดีคะบางทีเราไม่ได้ทำอะไรเลยงั้นก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะเขาอคติไปแล้วค่ะคุณไปเปลี่ยนให้เขามาชอบคุณไม่ได้แล้วค่ะเขาอคติไปแล้วนะคะ
เขื่อนนั่งฝั่งเขื่อนนั่งฝั่งนั้น
คุณไม่สามารถจะทำให้เขากลับมา คิดดีหรือเปลี่ยนความคิดจากคุณได้คุณนั่นแหละอย่าเอาตัวเองไปขึ้นอยู่กับความรู้สึกของเขาว่าเขาคิดยังไงกับคุณการที่เราเห็นว่าเขาอคติแล้วเราอยากให้เขา เห็นเราเป็นคนดีซะเหลือเกินเนี่ยแปลว่าเขามีอำนาจอยู่นะคะลึกๆเขามีอำนาจอยู่ว่าการที่เขาคิดยังไงกับคุณมันสำคัญกับคุณซึ่งเขาอาจจะมีประโยชน์หรือว่าเป็นคนที่คุณชอบหรือคนที่คุณให้ประโยชน์อะไรคุณบางอย่างหรือคนที่คุณรักอะไรก็ตามก็เข้าใจได้แต่สุดท้ายเราจะไม่มีวันแก้ตรงนี้ได้ ถ้าเราจะไปพยายามอธิบายบอกเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าถามว่าเฮ้ยถ้าเขาเข้าใจเราผิดในบางอย่างจริงๆเนี่ยเราสามารถคุยได้ตรงๆนะคะแต่ผลหลังจากนั้นคุณก็ต้องรับให้ได้ว่า เขาจะ เข้าใจคุณหรือเขาเลือกที่จะไม่เข้าใจคุณเหมือนเดิมเพราะมันจะประสาทแดกถ้าคุณจะไปเปลี่ยนคนอื่นนะคะมันจะประสาทแดกมากๆเลยถ้าคุณอยากให้คนอื่น เข้าใจคุณต้องถามว่ามึงเป็นใครเหรอ ทุกคนอาจจะโดนเข้าใจผิดได้เสมอค่ะกูเองก็โดนแน่นอนบางทีเรารู้ด้วยว่าเราโดนแน่นอนเราโดนคนนินทาเราโดนคนด่าเราโดนคนไม่ชอบอยู่แล้ว ปกติแต่ถามว่าถ้าเราต้องไปพยายามทำให้เขาเห็นว่าเราเป็นคนดีเนี่ยไม่เหนื่อยหรอ เขาเห็นตรงนั้นมันเห็นไปแล้วจบ เรามาโฟกัสกับตัวเองกับคนรอบข้างตัวเราแต่อย่าลืมถาม feedback คนรอบข้างตัวเราว่าเราเหี้ยจริงไหมด้วยบางทีเราเป็นจริงไงอีดอกแล้วมันไม่มีใครเตือนมึงบางทีคุณต้องหาเพื่อนที่มันเตือนคุณได้หรือหาเพื่อนที่พูดคุยกับคุณแล้วคุณแบบไม่ได้อวยยศคุณตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณที่ติดตามดูกันนะหลายคนเลยวันนี้คนดูเยอะมากเลยสำหรับวันนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ